ว นี่ซาฟารี
ยังไงคะ
อ่า
ปาร์คค่ะไป โอ้ย
มันแย่งกัน ฮะ
เอ้ย
ให้ได้นี่ไง ให้ได้
กาญจนบุรี
นี่ไง ถ้าถ้าเราไม่เอารถไปนี่ก็จะให้นั่งรถแบบนี้
โอ้
เราก็มีแอร์เยี่ย
มีไหม
เออนั่นไง บนรถบัสมีแอร์นั่นไง
ป่าเราไปลองถามดูก่อน
ไม่รู้เขาให้นั่งแบบไหน
ไปจอดรถก่อนนะ
ทางเข้าสวนสัตว์ตรงไปจำหน่ายบัตรอยู่ซ้ายมือ
จอดแถวนี้แหละเดี๋ยวเราไปถามก่อน
ใช่ ไปถามก่อน
ไปซื้อตั๋ว
สวัสดีค่ะลูกค้าที่มาใหม่เดี๋ยวรบกวนลงชื่อไว้ลงเป็นด้านหน้าให้ด้วยนะคะ
อ๋อจอดตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวสแกนคิว
แก
อาร์ code อันนี้สอบถามนิดนึงว่า
ไม่ได้เอาไม่ได้เอา
เอ่อสามารถขับรถเข้าไปได้ไหมคะ
สามารถขับรถส่วนตัวเข้าไปได้ค่ะ
อ๋อ
หรือไม่ลูกค้าสามารถเลือกนั่งเป็นรถบัสบริการได้ค่ะ
อ๋อ เอารถส่วนตัวดีกว่า
เราเราคิดราคายังไงอะคะ
เราคิดค่าบัตรเป็นรายคนค่ะลูกค้าคนละสองร้อยบาทค่ะ
เด็กอะ
คนละสองร้อย
เด็กร้อยหนึ่งเหรอ
เด็ก
เด็กหนึ่งร้อย
วัดความสูงค่ะลูกค้าถ้าความ
ร้อยยี่สิบ
อ๋อ
ถ้าความสูงเกินร้อยยี่สิบเป็นบัตรผู้ใหญ่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าร้อยเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นบัตรเด็กค่ะแต่
อ๋อ
เกือบ
ถ้าต่ำ
อ๋อ
เกือบร้อยยี่อ่ะ
กว่าเก้า
เกือบเกือบร้อยยี่
เดี๋ยวต้องมาลองวัดดู
เดี๋ยวลองวัด
ได้
อ่าโอเคก็คือคิดเรานั่งรถนะคะถ้านั่งรถคิด
นั่งรถบัสบริการเราเป็นนั่งรถบัสฟรีค่ะลูกค้า
อ๋อนั่งฟรีรถบัสเปิดแอร์ไหมคะ
มีแอร์ค่ะ
อ๋อมีแอร์ให้
แต่เดี๋ยวเราเอารถส่วนตัวไปเพราะลูกหลับ
อ่าเรารถขับไปอ่า ได้โอเคเราซื้อตั๋วก่อน
ซื้อตั๋วก่อนเนาะ
อ่า
เดี๋ยวรอดูนะครับ อันนี้นี่ไงวัดส่วนสูงนี่ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวน้องนายมาวัดส่วนสูงก่อน
อ่าเนี่ยลูกน่าจะเกินร้อยยี่
แล้วการแสดงไปทางไหนอะคะ
การแสดงโชว์เราต้องผ่านโซนสวนสัตว์เปิดก่อนนะคะ ลูกค้าเราถึงจะไปอยู่โครงการสองเป็นโซน
ผ่านโซนสวนสัตว์ก่อนใช่ไหม
อ๋อ
การแสดงโชว์และเดินเล่น
อ๋อ
โชว์โชว์กี่โมงครับเนี่ย
ด้านในค่ะ ตารางโชว์ดูด้านนี้ได้เลยค่
อ๋อเนี่ยเหรอนี่
อ๋อ
ะ
นาฬิกา
ให้ดูตารางโชว์สิบโมงสิบเอ็ดโมง
อ๋อนี่ไงโซนนี่มีโซนนะ นี่โซน โซน
อันไหนทางเราอยู่ไหนอยู่นี่
นี่อยู่นี่
เอาไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่การแสดง เป็นรอบๆ ตอนนี้กี่โมงแล้ว อันนี้เที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่ง อันนี้บ่ายโมงเนี่ยทันช้าง
ไปสิบสามเลยไปโชว์ช้าง
สิบสามเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่โชว์ช้างสิบสามแล้วก็จระเข้สิบสี่
เออ สิบสาม จระเข้สิบสามครึ่ง
อ่า สิบสามครึ่ง
ดูรอบตารางโชว์เป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
อ๋อ นี่จันทร์ถึงศุกร์อ๋อ
อ๋อจันทร์ถึงศุกร์
มันมีเสาร์อาทิตย์ อันนี้เดี๋ยวเราไปช้าง
โชว์จระเข้
จระเข้ แล้วเอา
อ๋อมันมีสองอย่างมีแค่ช้างกับจระเข้อ๋อ
สองอย่างเองอ๋อนั้นเราก็มาดูแค่สองอย่าง
โอเค โอเคไปซื้อ อาหารอาหารก็ขายราคา
ก็สองขันร้อยหนึ่ง
สองขันหนึ่งร้อยแล้วก็มีขายที่เดียวด้วยนะคะเราก็เลยซื้อไปเลย
อันนี้เราซื้อ ใช่มีจำหน่ายที่เดียว
อ่าแล้วก็เมื่อกี้น้องซื้อตั๋วแล้วน้องเจ้านายเป็น
อาหารอาหารนี่ก็จะเป็นแต่แครอทนะ
อ่าแค่
เห็นไหมมีแต่แครอทอย่างเดียวเลย ไม่มีอย่างอื่นนะ ข้างในไม่มีขายนะ ก็คือต้องเอาจากนี้ไปเลย
อ่า
งั้นเราไปให้อาหารกันดูว่าเราจะให้ตัวอะไรได้บ้าง นอกจากอะไรนะม้าลายใช่ไหมยีราฟใช่ไหม
อ่ะไปดูค่ะ
เออเดี๋ยวไปดูกันป้า
แต่วันนี้เราก็จะใช้รถของเราเข้าไปนะคะ
ใช่ จริงๆเขาก็มีรถให้เข้าแหละ
จริงๆก็มีรถนี่รถบริการแบบนี้นะคะนั่งฟรีนะ
บริการฟรี
ผู้ใหญ่สองร้อยเด็กหนึ่งร้อยเด็กก็คือสูงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะอ่าแต่ว่าเราใช้รถเราดีกว่า
ให้รถเราดีกว่า ป้าเดี๋ยวลุยกัน
สวัสดีค่ะ
ค่ะขออนุญาตตรวจรถด้วยนะคะรบกวนรถกระจกด้านหลังด้วยค่ะ
อ่า
ขออนุญาตดูด้านในรถนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สี่คน
หาบัตรเอาไปยื่นดูการแสดงโชว์ด้านในค่ะ
ครับ
อันนี้อันนี้การแสดงจะไปการแสดงก่อนได้ไหมคะ
มัน
ต้องผ่านอันนี้ก่อนเหรอ
มันต้องผ่านทางนี้ก่อนค่ะพอดีเข้าไปก็บ่ายโมงครึ่งบ่ายสองเนี้ยค่ะเขามีวนเรื่อยๆค่ะ
อ๋อต้องผ่าน อ๋อโอเคงั้นก็
อ๋อโอเค
ค่ะ
ไปดูไป
นี่ไงสวนสัตว์เปิดนี่ไงรถบัส
โอ้รถบัสมารถบัสรถบัสไป
นี่ไงบอกว่าห้ามลงจากรถโดยเด็ดขาด
เปิดกระจกได้ไหมคะ
ได้ครับ
เออ
โอ้ยฟางเทียบเลยเนี่ยมีฟางเผือกก็มีสีขาวโอ้โหโยรถ
โอ้น้องกวางน้องกวางเดินมาหาเราเต็มเลยสวัสดีน้องกวางอ่าแล้วแล้วเอาแครอทเอาไหนเอาไหม
อ้าวพี่ออม จะไหน
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวมันตะกุยรถอ่ะเนี่ยนั่นเดี๋ยวตะกุยรถนั่นไง
โอ้ โอ้มันจะคุยรถมันจะมันมันเหยียบมัน
ตะกุยรถ เหยียบขึ้น
เหยียบรถเป็นรถเป็นรอย
อืม
ดูดิดูมันไปลุมรถดินู่นนู่นนู่นดูดูน้องกวางมันไปลุมรถดูดิโอ้มันมาแล้ว
อ้าวโยนไปเร็ว
มาอ่านี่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 โอ้จะได้ให้น้องกวางเลยลูก
ยื่นให้มันได้เลยลูกถ้ามันไม่ปีนยื่นให้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ยื่นนี่ยื่นนี่ยื่นนี่ยื่นป้อนมานี่พี่ออมวิ่งฝั่งนี้พี่ออมป้อนฝั่งนี้เลยมาแล้วคันนี้ก็มา
รอเดี๋ยว อืม
พี่ออมป้อนฝั่งนี้เลย
งับเลยนี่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 
เฮ้ยมาให้มันไปยังไงวะ
ไอ้ไม่ได้
เอ้ยมันจะดูดน้ำแล้ว เออ ยื่นให้มันมันก็กิน
เอาไม่
นี่ไง นี่ไง
ไปเลย
มันมีหลายตัวใช่ไหม
ไม่ได้กินไม่ได้จ้ากินไม่ได้จ้าไม่ได้
ได้
บอกว่าไม่ได้
ไป ไปเลย
โอ้ยน้องกวางไม่อะไร ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปตัวอื่นต่อ
บ๊ายบา ย
ตัวแรกเองกวาง กวางอิ่มหนำสำราญ
โอ้โห กวางเยอะมากเลยนะ
กวางเยอะจริงๆขี้เต็มเลย
อืม ไปโซนอื่นต่อ ต่อไปก็ไปเป็นโซนหมีควายนี่หมีควาย
หมีควายไม่กินเหรอลูก
โอ้เขาไม่กลัวมันลงมาเลยเนาะ โอ้แล้วมันไม่ทำร้ายคนเหรอ
ควายเฮ้ยใช่หมีอยู่ในนี้ก็มีในถ้ำเนี่ย นี่ถ้ำนี้มีตัวนู่นอีกตัว นี่นอนอยู่ในถ้ำเลย นี่ นอนอยู่ในถ้ำข้างล่างตัวนึงอ้วนมาก แล้วอยู่ในนู้นตัวนึงนู่นบนมุมนู้นเลย สองตัวเลย อันนี้มันไก่หน้าผากอยู่บอกโอ้โหร้อนที่เป่งเลยว่า
เออมันนอนไปแล้วค่ะจริงๆเอ้ย
มันไก่หน้าผากก่อนเลย ดูดิ มันไก่หน้าผาก ร้อนจีพายว่าทำไมมันกี่องศาเนี่ย
อ้าว
โอ้ยไม่ติดแอร์ให้สักทีผู้คุมก็ว่างี้
อ้าว
ไอ้ผู้คุมติดแอร์หน่อย ยูฮู
ไป
หมีหมีมูมู
ใครมันเรียก
มูมีปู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 
ไปค่ะมันรำคาญ
ไม่รู้ ไก่หน้าผากเลยหัวแล้วอะ
แองเจิลลงจากรถแล้วก็เปิดประตูได้ค่ะเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย กรุณาลงจากรถ และเปิดประตู หน้าต่างให้หมด
หน้าหลัง
ออกปิดแล้วนึกว่าเปิด
เสือดำใช่ไหม
เสือด
เสือดำไปดูเสือดำกั
นี่เสือดำ
ำกับเสือดาวใช่ไหม
น
เสือดาวกับเสือดำ
เสือดำกับเสือดาว
โอ้ยแหนเต็ม นู้นไงนอนอยู่นั่นไงกลางลานอะตรงไปเลยนะ
โอ้ยปลาไม่ได้
อะไร นอนอยู่นะเสือดาวนะ
ใช่ปะ
ใช่นะลายเต็มเลยนะลายเต็มตัวเลยมีหมีด้วย
โอ้ยเสือดำอยู่ในนู้นเสือดำอยู่ในนู้น
นี่เสือดาวนี่เสือดำอ๋ออยู่ในนี้ด้วยนู่นเสือดำเดินอยู่นู่นนู่นนู่นเดินอยู่ตรงรถนู่น
อ๋อ โอ้ยตรงนู้นก็มีโอ้ยตรงรถก็มี
นี่นี่นี่เสือดาวพี่ออมเจ้านายเสือดำเต็มเลย
โอ้ยดำจริงๆเลยอ่ะดำปีเลยอ่ะ
ดำเมี่ยมเลยอืม อยู่ข้างนอกตัวนึงนะเสือดาวอ่ะ
ดูได้แต่ห้ามกินนะคะ
เออเสือดำกินไม่ได้นะใครเอาไปกินนี่ผิดนะผิดผิดแผน นี่นอนอยู่ใต้ต้นไม้กันไหม
ไห
นั่นไง
นอุ้ยเสือดาวนู่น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 
ไงโฉบไปดูมันหน่อย
แต่ว่ามันแบบมันมัน
เสือดาว
ตัวเล็กอะอุ้ยมันมันกลืนกับธรรมชาติเลยอะเราดูไม่ออกเลยอะ
อืม อืม ใช่ โอ้มันไม่ค่อยมีมีราศีหรอกเพราะมันยังไม่กลางคืนไงเสือดาวจะออกแสงกลางคืน
อ๋อเหรอ
เออ
อุ้ยแต่หน้าตามันน่ากลัวมากเลยอะ
ดาวมันจะออกแสงกลางคืนไง
ดูนี่
ไม่ใช่
อ้าว ไม่ใช่เหรอ
อ๋อมันมีดาว
ดาว
เออมีดาวไง
อ๋อ ใช่ปะ
เดี๋ยวเด็กกลางวันเขาจะอยู่ตรงนี้แหละถ้ากลางคืนเขาอยู่บนท้องฟ้า
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
นั่นมัน โอ้ย
เหรอ
ไม่เราเราถามหน่อยมีเสือดาวแล้วใครเป็นคนผ่อนนะ
นั่นมันดาว
เสือดาวเสือดาวแล้วก็ไอ้ดำมันเป็นคนผ่อนไง
ใช่ อ๋อ
เสือดำเป็นคนผ่อน
อ๋อ
นี่
เห็นแล้วเนี่ย
นี่
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ไม่เคยเห็นใกล้ชิดขนาดนี้
อืม ใกล้ชิดเลย
ใกล้มากอ่ะ
อืม
โหอันตรายนะคะห้ามเปิดกระจกนะ
สุดยอดเลย ห้ามเปิดกระจกนะเด็กๆนะห้ามให้อาหารมันนะเพราะมันดุมากดุร้าย
อื มดุมาก
เดี๋ยวมันจะเข้ามาตะกุยเรา
ใช่
มันจะปบเรา
ถือว่าก็ดีนะที่นี่เขาให้ดูใกล้ๆอย่างนี้ด้วยนะ
อุ้ย อืม เพื่อให้ความเชื่อใจนะ ว่าลูกค้าจะ
ดีโอ
ต้องรักษาความปลอดภัยด้วยตัวเองใช่
้ ทางที่อื่นเขาจะแบบจะมีกรงขังที่หนึ่ง
ใช่
นี่แต่อันนี้แบบโอ้โหดีอ่ะ
ใกล้ชิดเลยนี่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 
เฮ้ย
ไปไหนอ่ะ
ดำจริง
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไปไหนอ่ะเดินไปไหน
เสือดำเสือดำเสือดำ
เสือดำ อ๋อมันลายคล้ายๆเสือดาวแหละแต่มันเป็นสีดำดูดิเป็นลายดวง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 ใช่ไง
อืม มีลายด้วยเหรอ
เห็นไหมลายดวงดวงแต่แต่มันเป็นสีดำลายเหมือนเสือดาวเลยแหละ
อ๋อ
เฮ้ยตัวนู้นขี้เสือขี้นู่นเคยเห็นเปล่าเสือดาวกำลังขี้
<laughs> เฮ้ย
ไปไปต่อ
ไป
กระดกหางแล้วชี
ไปต่อ
ปี
ไป
อินเดียนกอีมูอูฐ
ดู กวางต่อจากเสือนะคะก็จะเป็นกวางกับอ่านกอีมูอูฐ
เออ นกอีมู กวางอินเดีย
อูฐภาษาอังกฤษว่าอะไรเจ้านาย
อูฐ camel
ข้าแมว
อีมูนะ
เขาไม่ได้บอกว่าห้ามห้ามเปิดกระจก
อันนี้เปิดได้อันนี้เปิดได้ให้ห่านให้กวางได้นี่เปิด
อ๋
โอ้ตัวเล็กใช่ปะ
เลย
อมีสัตว์เยอะเลย
ใช่เปิดเลยอ๋อนี่นกอีมู อะไรนกอีมูนี่กินไหมเนี่ย
ไหนไหน
มานี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วนกอีมู
ป้ามีประสบการณ์
มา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 แล้วจะพี่ออมมาแล้วนกอีมูมา มามากินหน่อย มันจิกมันจิกไหมเนี่ย อุ้ยแม่งจิกแรง
อีกแล้วเนาะโดนมือปะ
เออ มันจิกแรงไม่โดนนะเอ้ยมันจิกแรงต้องเอายาวๆให้มัน ยาวๆเอ้ยจับดำตาดำตาดำ
อันนี้ยาวยาวป้า
ตาดำตาดำตาดำแม่
ป้า อันนี้ยาว
อย่านายให้มาบ้างนายให้บ้าง เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาในรถไอ้บ้านี่ไอ้บ้านี่อย่าเข้ามาในรถเดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันโดนจับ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 
ป้าอยากเดี๋ยวมันโฉกหน้าเอา
เดี๋ยวมันจะโดน เฮ้ยไอ้เหี้ยมาไปไอ้กูจะตาย
ไปเถอะไปเถอะ
เฮ้ย น่ากลัว
น่าน่ากลัวเนาะ
ไปเลย
น่ากลัว
โอ้ยคนน่ากลัวเลยอ่ะ
ไปไป
เจ้านายให้เปล่าให้ฝั่งนู้นเปล่า
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาไม่ให้ดูให้หรอกป้ามันจิกแรงมากไปต่อ
ไปแล้ว น่ากลัวเกินมึงนี่นะ
ไปไป
หนูอาปากเออเออเออมีหัวเราะด้วยเออเออเออดูหัวเราะกองเยอะเลย
อ่ะไปดูอันนี้นะอะไรเนี่ย
เออเฮ้ยยังไงเว้ยเฮ้ย
มันจะกินอีกอ่ะ
ยังไงเฮ้ย
โอ้ยพอแล้วพอแล้วโอ้ยมันจิกกระจกอ่ะ
ดูมันจิกกระจกใหญ่เลย เฮ้ย
มันจะขออีกอ่ะ
ไอ้ฮานี่
ไปไปไปเถอะ
เอาอาชิ้นเล็กไปเฮ้ย อย่าเพิ่ง
มาไม่ต้องหรอก
เอาชิ้นเล็กไปนี่นี่ชิ้นเล็กเฮ้ยโอ้โหมันจิกแรงมาก โอ้ยเดี๋ยวกระจกแตก
อ๋อจิกแรงเกิน
ไปแล้ว โอ้โห ไออีมูนี่
มันไม่ได้ใจดีขนาดนั้น
อืม
เอออีมูนี่น่ากลัว อูดมาแล้วอูดมาแล้วอ่ะจะนายให้อูดแล้ว
นี่ โอ้โหยโอดมาหาเรา
อูดอูดมาแล้วให้แผ่นยาวๆแผ่นยาวๆระวังมันงับกล้องนะ
มาให้ดิ
ป้าเขากลัว
เอองับกล้องนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัวกลัวกลัว
เดี๋ยวอ่ะนายเปิดแล้วเปิด
โอ๊ย
นี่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  นี่มันกินมารยาทดีมาก
อื
นี่มารยาทดี
ม
อันนี้พอเปล่า
ระวังมันฮักคิวใส่หน้านะ
นะมา
เออมันจะจามแบบ
อูฐนะ
ไม่
กลัวเหมือนกันอะ
น้ำลายเหนียวเหนียวอ่ะเหนียวเหนียวเขียวๆมันทุยใส่อ่ะ มันจะทุยใส่อ่ะจะนายให้มันนี่ ให้มันมันกินได้อ่ะยื่นไปมันกินมารยาทดี
ดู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 มันจะเคาะประตู
ไม่เอาอ่ะมีประสบการณ์แล้ว
เอาดิ ไม่มีนี่ไง เอายื่นดิเปิดจกอ่ะเปิดจกดูป้าเปิดจกเปิดจกดูป้า
ป้าป้าน้ำลายเต็มรถเลยป้า
อันนี้ดูดู
ป้า
โอ้ยแม่ง
เราดู
เลียนิ้ว มันเลียนิ้ว
เอ็ดปะ
เฮ้ยจะมากินมามา
ไปไปไปออกไปน้อง
พี่ออมนี่เปล่า
ไปไปไปเถอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำมันเลีย
อืมกินมารยาทเอาไปตัวอื่นบ้างไปตัวอื่นบ้างมีหลายตัวไปไปไป
โอ้ยน้ำลายอ่ะ ไปแล้วหมดแล้วบ๊ายบาย อะไรอีกหมดแล้ว
ไปกวางไอ้ออมไม่ไปกวางขาวข้างๆเมื่อกี้ <coughs> ตัวเล็กอ่ะข้างนั้นมีตัวไงข้างออมอ่ะ
มันตามเรามา
อุ้ยนก
เอออดน่ารักอ่ะ
โน่นมีอีกสองตัวปลาหาอุดกันจะนายให้ได้เลยพี่ออมให้ได้เลย
ไม่เอา
จะให้ออมมั่งให้ออมอยู่ทางขวา อูดมันอยู่ทางซ้ายอะพี่ออมเอ้ย
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ
พี่โอ๊ตทำอะไร
กินทางนี้กินใบ้ไม้ใหญ่
โอ ใช่กินใบไม้ก็ใหญ่เลยนู่นนู่นนู่น
ตายนะ มันตาย
จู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  วางแล้วออมกวางมา
โอ้ดูมันคันอ่ะ
อ่ามาแล้ว เรียกกวางมาหน่อยเอาหมดไปหนึ่งกระมังแล้วนะป้าเนี่ย
ฟังก็เดินเลยอ่ะ
ไม่มา มันไม่มาป้าไปไปไปตัวอื่นต่อค่ะ
ร้อนอ่ะกวางมันร้อนมัน
น้องไม่มา
ไปตัวอื่นเนี่ยปะ
ไป
มีโซนอื่นอีกกี่โซนเนี่ยอันนี้โซนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไป ต่อ นะจ๊ะ
โซนที่ไหนเนี่ย น้องน้องกวางเอาพี่ออมมาแล้วพี่ออมให้น้องหน่อยให้น้องหน่อย
น้องน้องน้องโอ้ยน้องหิวอ่ะ
พี่ออมให้น้องหน่อย
น้องหิวน้องหิวน้องหิว
มันให้มันกินมารยาทดีเออ
อืม
กวางน่ารักอ่ะให้สองชิ้นสามชิ้นนะหิวมันจริงๆ
โอ้เดี๋ยวเราไปให้ยีราฟต่อยีราฟก็หมดแล้วค่ะหล่นออกไป
อืม
ข้างใน
อืมขอยัง
โอ้เด็กๆ happy มากเด็กๆ
ไปเลย
ได
ชอบ
้
ว้าย
เดี๋ยวเราไปกินเขา
ไม่กิน โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนมีเปิดดิไหนเปิดกระจกให้มันนี่
เด็กๆให้เขาเลยค่ะนี่
ไม่ให้ไม่ได้ก็เปิดเองให้เองเลย
มันไม่มา
ให้มาก็
นี่ อะไรอ่ะ
โอ้
ยอมให้เลย
ยมันมากันเต็มเลย
ยอมให้ตัวหลังพี่ยอมตัวหลังมาแล้ว เอ้ยเอ้ยออกไป
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนมีเปิดดิไหนเปิดกระจกให้มันนี่
เด็กๆให้เขาเลยค่ะนี่
ไม่ให้ไม่ได้ก็เปิดเองให้เองเลย
มันไม่มา
ให้มาก็ให้มันนี่
นี่
โอ้
ยอมให้เลย
ยมันมากันเต็มเลย
ยอมให้ตัวหลังพี่ยอมตัวหลังมาแล้ว ตัวหลังมาแล้ว เอ้ยเอ้ยออกไป
ข้างใน
เอามาด้วยเอาแครอทด้วย
เราจะให้ดู
แม่ง
ตอนนี้จีราฟมาลุมรถเราเยอะมาก
จีราล้อมรถ มันเลียรถแล้วเอาเจ้านายค่อยๆให้เปิดหน่อยเดียวไม่ให้มันมุดเออแค่นี้พอ
โอ้ ย
อ่ะ โอ้น้ำลายแม่งเต็มเลยเดี๋ยวเช็ดเดี๋ยวเช็ดไม่เป็นไรเรามีแอลกอฮอล์
พอแล้ว ไม่เอาแล้ว
ดูดู
เช็ด
ดู ตัวไหนกลัวอะแบบยีราฟแบบ
ให้มันไปแล้วให้มันไปแล้ว
ให้แล้วอ่ะ
เฮ้ยเยอะมาก
แวะ
อือหือ เหนียวเต็มรถแล้ว
ไปดีกว่าไปปิดปิดฝั่งนี้ฝั่งนี้น้ำลายเยิ้มแล้วฝั่งนี้
เออหนีบลิ้นมัน เฮ้ยฉันหนีบลิ้น
มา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปม้าลายมั่งไปหมดแล้วละยีราฟไปแล้ว โอ้ยแม่งยีราฟเต็มรถเลยเอ้า
ตาให้เลยฝั่งนู้นน่ะ
มันให้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันงับมือ
เออมันจะงับมือไม่แล้วก็แง้มแง้มกระจกเฉยดู
อย่าง มาดูฟันมันนี่
ดูแง้มแง้มกระจกแค่นี้พอ
โอ้ ยจะกินกระจก
มันจะแดกกระจกแล้วเดี๋ยว
พาไปแกล้งมัน
เย้ โอ้ยมันเบียดหัวเบียดกันใหญ่เลยเอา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 อะไรของมึงกันเนี่ยสองตัวมึงเนี่ยเอาเอาเอา
โอ้ ยฝั่งนี้ก็เต็มเลย
ไปดีกว่าฟ้าไปดีกว่าอันนี้มันน่ากลัวเกินไป
เอาเอา นายนายนายไปแค่นี้พอนายให้มันเลย นายอย่าเอายื่นออกไปให้ฉันมือ สองตัวมึงจะได้กินไหมเนี่ย
เมื่อไหร่มันจะได้กิน
ฟ้ามันเหนื่อยมันละไปละ
ไม่ใช่มาให้มันแต่มันมันดันกันเองมันดูดิ
มันแย่งกันเนาะ
เออมันแย่งกัน
เอามาให้มั่ง โอ้
ดีกว่า
มัน
ย
อันนี้มันน่ากลัวเกินไป
แย่งกัน ฮะ
เอ้ย
ไม่ได้นี่ไง ให้ได้ ให้ได้นายนายนายแย่ตรงกระจก
นายให้อันนี้นายให้อันนี้นายให้อันนี้นี่นาย
ยาวๆ
อันนายให้อันนี้อ่ะ
ให้ยาวๆให้ยาวๆตรงกระจกอ่ะให้ดิ ไม่ให้แล้วจะมาทำไมเนี่ย
อันนี้หมดแล้ว
แล้ว
นี่ไงเอาไปเอาไปไป
แล้วเอาเอาเอา เอาไป
รวมไหมอ่ะให้เอายาวๆอ่ะ
เงิน
ยาวๆมีตกข้างล่างมั้งป่ะ เฮ้ยกูไม่ให้แล้วหมดแล้วหมดแล้วหนีบเดี๋ยวหนีบจมูกมึงเดี๋ยวหนีบจมูกมึง
เอาจีราฟก็มาจ้า
อ้าวยีราฟก็มาอีกแต่
ไปไปไปดีกว่าไปดีกว่าไป
ไปแล้วนะบ๊ายบายหมดยัง
ไปเดี๋ยวตรงเจ้านายอ่ะ
ไปแล้วบ๊ายบายเอานิดหน่อยค่ะขอทางหน่อยค่ะไป
มามันลุมรถเลยนะ
อุ้ยสนุกอ่ะเฮ้ยตื่นเต้นไม่เคยเห็นแบบอย่างนี้อ่ะ
เออตื่นเต้นมาก ตื่นเต้น แค่คิดธรรมชาติที่สุด อ่าอันนี้ให้มันหมดยังอ่ะมันมีให้ตัวอื่นอีกไหม โซนอ่ะ
หมดแล้วค่ะต่อไปก็จะไปโซนข้างนอกละ
เทกระจาดไปกัน
เทเลยเดี๋ยวนายจะให้ยีราฟกินยอมแพ้ยอมแพ้
ป๊าป๊าบอกยอมแพ้
น่ากลัว
มันบุกก็เกินอ่ะ
น่ากลัวดูขนยีราฟเต็มขาเลยแม่ง
ไปทางออกอันนี้นะคะจะเป็นโซนต่อไปคือจอดรถ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูการแสดงกัน ลงไปเลย
สองโมงใช่ไหม
ใช่ค่ะบ่ายโมงครึ่งป่ะ
สองโมงกับสองโมงครึ่ง
สองโมงสองโมงครึ่งอ่ะโอเค
อีกครึ่งชั่วโมง
เดินดูกันมีอะไรมั่ง
มีนกไปดูนกดูดูนกนายนกเต็มเลย มีลุงเต่าด้วยลุงเต่า
เต่ายักษ์
ลุงเต่า <laughs> ดู พาลูกมาดู เต่ายักษ์กระต่ายยักษ์ เฮ้ยโชว์โชว์ โชว์ตรงไหนเนี่ย โชว์ช้างอ๋อนี่สวนเสือ
อุ้ย
สัตว์ในฟาร์ม
ของช้าง
อ่าเดี๋ยวเดินเล่นก่อน
งั้นเราไปซ้ายก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูการแสดงตรงนู้นกันนะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปขวาไปดูทีเดียว อ๋อโชว์ช้างกับโชว์จระเข้ที่เดียวกัน
อ๋อ
นี่เดี๋ยวรอดูสองอันเลยนี่ไง สองโมงโชว์จระเข้ก่อน แล้วก็สองโมงครึ่งโชว์ช้างต่อเลยโอเค
โอเคป่ะ
เออเหมือนกันเลย
ทางเดียวกัน
มาดู
เหมือนกันเลยใช่เลย
<laughs>
<laughs>
พี่ลิงกับ น้องลิง อ่ะโซนนี้ก็จะเป็นสวนสัตว์ต่างๆนะคะ
หุยโอ้ยมีกบนี่หว่าแถวเนี้ย ตัวอะไรโหนโหนไหนลิง
ชะนี
ชะนี
อ๋อโอ้ยลิงเผือกก็มีนั่นน่ะ
ลิงเผือก
ไม่ใช่นี่หว่าตุ๊กตา เอาตุ๊กตาเข้าไปใส่เออนึกว่าลิงแท้ อันนี้ชะนี
โอ้ดูมันโหนใหญ่เลยนุ่น
ชะนีโหนอยู่เลย
โอ
อะไรอ่ะ
้
ใช่ใช่อยู่ตรงนู้นนะโอ้ยดูนี่น่ารักจังหน้าตามแบ๊วมาก ตามแบ๊วเลย นี่ตัวอะไร เข้าไปตรงนี้
ตายก็ไปนั่งป้อนข้างในได้นะคะ
ครับ
ลิงแสม
อุ้ยนี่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 ดูมันทำได้อุ้ย อุ้ยอุ้ย ดูมันยืนหน้าเยอะ
ตอนนี้ก็จะเป็นสัตว์
ดูดิ ดูมันยืนหน้า
ในกรง
ดูดิดูดิ
ลิงแสม เออมองพี่ออมใหญ่เลย
เจอเพื่อนแล้วว่ะเจอเพื่อน
มันจะไม่ตูดแดง
แต่มันต้องยืนหน้ากันนะ
เออหน้ามันน่ารักดีนะ
มันตูดแดง
อ่ะป่ะไปต่อค่ะ
ว่า
วู้
มันยื่นหน้าให้มันก็กระโดดใส่
ตกใจ ไปแล้วนะ
ไป ไปต่อมันกระโดดใส่มันขึ้นไปข้างบนแล้วมันกระโดดใส่เลยเมื่อกี้
ไหนจะเป็นโซนของเสือนะคะ
เฮ้ย
โอ้ยเสือดาวนอนอยู่ใน ในรู
อืม
สามตัวเลย
ถ้าเข้าไปข้างในชิดกรงเขาเห็นอาหารเขาก็จะมากินแบบนี้
มาไหมมาไหม
มันยืนเนี่ย
มาไหม
ไม่เห็นหรอกมันเห็นกล้อง มันบอกอย่ามาหลอกฉันให้ยาก โอ้ช้างนู่นไงไปโชว์ช้างนู่นน่ะ
ดูสร้างไปดูสร้าง
บิ๊กแคท มนุษย์สร้าง มนุษย์สร้าง เลี้ยวขวาครับซ้ายไม่มีแล้ว กรงเก็บเสือเลย อ่าเรากินมะม่วงฟรีก่อนดีกว่า
<laughs> โอ้ยเห็นและเปรี้ยวปาก
ลูกนี้กินได้
no
ช้างจะเดินเข้าไปในพุ่มหญ้าเดิน
งูเยอะบอก
เขาบอกงูเยอะไปเถอะ
เขาบอกงูเยอะ โอ้ยผีเสื้อยักษ์
ไปโซนสวนเสือ Big Cat Garden
อีกยี่สิบนาที ไปตอนไหนตอนเก่าหรือตอนใหม่
ตอนนี้เนี่ย อันนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมฝั่งนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ฝั่งซ้ายมีช้างกับจระเข้
ไปดูช้างอ่ะไปดูช้างป่ะ
ช้างกับจระเข้อันนี้หมดแล้วที่เรามาแล้วไง
ไปดูช้างกัน อืม
ไปไปงี้ป่ะนี่ช้างกับจระเข้อยู่นี่
เดี๋ยวไปดูโชว์อ๋อไปทางดูโชว์พอดี
ใช่ก็โชว์ช้างโชว์จระเข้ไง
ที่เนี่ยแบบว่าโอ้โหยีราฟกับม้าลายนี่คือที่สุดเลยนะ
ที่สุดจริงๆ แล้วก็อีมู
เออ
อีมูแม่งที่สุดจริง
<laughs>
แม่งน่ากลัว มันจ้องแล้วมันจิกแรง
ใช่
จิกกระจกดังปักปักปักเลยอ่ะ
เจ้านายชอบอะไรเจ้านายชอบอะไร
ชอบยีราฟ อะไรชอบยีราฟ เดี๋ยวมาให้อาหารยีราฟอีก
ชอบโรบอก
ฮะ
ชอบโรบอก
ถ้าเราบอก
ให้อาหารยีราฟอีก
อันนี้ก็เดินชิวๆเดี๋ยวเราไปดูช้างกัน จระเข้นี่ตัวใหญ่มาก
มีสองที่หมดเลย
อ๋อ
มันเป็นเหมือนท่อนไม้เลย
เออเหมือนไม้เลยอ่ะมันทำสีซึมเฮ้ยมันตายแล้วหรือเปล่า
มันไม่ค่อยกินข้าว
ไม่ตายยังลืมตายอยู่เลย
มันเหมือนของปลอมเลยเว้ย มันขู่เหรอ
อะไร
กูได้
มันตายแล้ว
ไม่ตาย
ตายบ้าง
นี่ลืมตายอยู่เลย ดูอะไรก่อนเนี่ยบ่ายสอง อ๋อไปจระเข้ก่อนสองโมงนู่น
อ่าไปดูโชว์จระเข้กัน
ไปไปดูจระเข้ก่อน นู่นไงนอนอยู่ในนั้นนานไปหน่อยตะไคร่ขึ้นมาแล้ว
โอ้ยมันเหมือนของปลอมเลยอ่ะ
เปล่ามันแต่ไอ้ยังไงไอ้อะไรนะแหนแหน
โอ้โหตัวเขียวเลยอ่ะ
เออแหนละเอียด
โอ้ยตัวใหญ่มากนี่
นี่ไงลืมตานี่ไงเห็นตามั้งเหรอเนี่ย
อ๋อ ประมาณนึกว่าของปลอม
แต่แก่แล้วเนาะแลมันเนาะ
เนาะ
แลมันเหี่ยวเนาะ
มันเหี่ยวเหี่ยวอ่ะ จระเข้น้ำจืด
เนี่ยอยู่ในคลองก็จะเห็นมันโผล่หัวมาอย่างนี้ นี่
โอ้เวลาไปว่ายน้ำเนาะ
เนี่ยเราต้องสังเกตดู
เดี๋ยวดูหัวมัน
ถ้าเห็นอยู่ในคลองในแม่น้ำแม่ออมเห็นหัวแบบนี้จระเข้เลย ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
จระเข้ตัวเบ้อเลยอ่ะนู่นนู่นนู่นหัวเขียวเป็นตะไคร่เลย
เออ
แหนติดเต็มหัวเต็มตัวเลย
ไปต่อไปนะคะไปโซนจระเข้กัน
ด้วย แล้วโบกมือ bye bye เดิมครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มอบรางวัลมาหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณหมอเราบอกไม่รับฟรีคุณพี่วันนี้รับฟรีไม่ได้ละอายใจ เดี๋ยวจะสัมมนาคุณให้ครับโดยการให้ถ่ายรูปคู่กับจระเข้ฟรีเป็นที่ระลึกกลับบ้านกันไปเตรียมอยู่พร้อม เอาละครับเอาละก็วนครับเอาละก็วนวนครับทิ้งไม้เอาแปะพร้อมเตรียมนะคุณพี่ผู้หญิงพร้อมยัง เอาละครับโอ้โหเดี๋ยวเลือดสาดใส่เฮ้ยชับโอ้โหมองหน้าพี่กันด้วยและโบกมือ bye bye
อ๋อขอบคุณค่ะมาที่นี่มีบริการ
หามันก็ไม่ได้แข็งอย่าง
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะน่ารักจังเลย
นั้นเนาะก็โอเคนะ อืม
ป่า
เอามากัดตีแล้ว
<laughs> ป่าเดี๋ยวไปดู
มาครับคุณพี่มาเลย
เดี๋ยวเราไปดูโชว์ช้างกันต่อ
น่ารัก
ฮะ
น่ารัก
น่ารัก
เสียงอยู่แต่ฝั่งนู้นดี อืม
สวัสดี
สวัสดี
ตะกร้า
ใช่
ในตะกร้า ไม่แต่ในตะกร้า
โอเค